สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาล่าท้าผีในเกม Ghost Hunter Corp นั่นเอง
อ้าว
ซึ่งในครั้งนี้เรามีบ้านที่ท้าทายสุดๆทุกคนฉันจะพาพวกนายเนี่ยไปที่ปราสาทหลังใหญ่ซึ่งปราสาทนี้เนี่ยเขาล่ำลือกันมาว่าในยุคสมัยสงครามโลกเนี่ยมีแบบเศรษฐีนะอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วก็มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นไปขึ้นรถเลยดี
โอ้โฮ
ไป
กว่าฉันจะพาพวกนายไปดูรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวแถวก๋วยเตี๋ยวเจ๊สี่อะซอย 3
เอา
งั้นไม่ต้องเข้าปราสาทไหมแวะกินก่อน
ใกล้ เออหิวอ่ะ
อยู่แหละ
โหยจริงจังหน่อยดิไป jubjang ขับรถพาพวกเราไปเลย
โอ้โฮ
วู้
โอ้
ถึงแล้วเหรอ
ที่นี่อะเหรอเนี่ยคือปราสาทที่เราจะมา
โอ้
<chuckles> มันดูเหมือนไม่ใช่ปราสาทเลยมันดูเป็นซากปรักหักพังมากกว่านะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันกลางบ้านหมู่บ้านคนเลยนะเนี่ย
เออใช่รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านโบราณนะฉันเนี่ยได้ซื้อ flashlight แบบใหม่มาเขาเรียกว่า Headlamp Light นี่ spawn ออกมาใช้ดูโห้
โอ ไม่น่าติดหัวแล้วไง
โอ้
ใหญ่ ใหญ่ไปเปล่า
jubjang
ไม่ต้องไหม
ขอฉายหน้าหน่อยโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โฮ แสบตา
แสงมันแยงตาเหลือเกิน
โอ้
แต่ว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ออกไป
คือปกติหน้าเราจะขาวใช่ป่ะพอเจอแสงอันนี้ไปก็คือหน้าดำทันทีปาบ
ไปไป
ผีก็กลัวเชื่อฉันเถอะ
ใครพกพาส่วนตัวมา
เรา
ใช่จริงๆแล้วทุกคนไม่ต้องถือก็ได้นะ flashlight เดี๋ยวฉันถืออันนี้ไปให้แล้วกันเ
ไปทุก
โอเค
พิ่มความสว่างไสว
คนยินดีต้อนรับ
ฉันว่านะฉันน่าอยู่ด้วย
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่าว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและจะมีเครื่องทรมานหรือเปล่าเขาบอกว่าในยุคสมัยพวกสงครามหรือว่าพวกเศรษฐีอะไรประมาณนี้เขาชอบทรมานสาวใช้นะ
อืม โอ้โห
ทำไมอะ ทำไมต้องทำมันสาวใช้ด้วยอะ
เออ
รู้ดิ
ไฟในแบบ
เขาอาจจะเป็นแบบ
ส่องสว่างมาก
โรค
เออดีนะ
เออเนี่ยฉันส่องไปถึงนู่นเลยอะบนหลังคาชั้น3นั่นน่ะ
แบบ ใช้อันเดียวพอแล้วเนี่ย
เออจริงๆ jubjang ไม่ต้องเอามาก็ได้นะนี่มันเหมือนสปอตไลท์ส่วนตัวเอาล่ะ
อืม
ฉันเผื่อไว้เดือนเดียวเอง
เริ่มดูกันที่ห้องแรก อุ้ย
เพื่อนเดี๋ยวเรามาเราเอาของก่อน
นี่ ห้องแรกตรงนี้มีสัญลักษณ์ของไม้กางเขนอยู่แต่ว่ามันตกลงมาจากผนังอะหมายความว่าผีตัวนี้ต้องเฮี้ยน
อุ๊ย
หยิบได้ด้วย
มากๆแน่ๆนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็น
ฉันได้ยินเสียงหัวใจฉันตึกตัก เป็นรูปร่างเป็นไงพี่ไม้
ตัวอะไรอะ
มีมันเป็นเงาเงาอ่ะแล้วมันมีเสียงร้อง
เฮ้ยเป็นเงาเงาครับเป็นเงาเงาผมเห็นแล้วผมเห็นในกล้อง
เป็นเงาเบลอ
จริงเหรอ
เป็นเงาแบบขยุกขยุยเงาหยุกหยุย
เดี๋ยวฉันลองดูก่อน
ขยุย
ขยุกขยุย ปีศาจขยุกขยุยแกอยู่ที่ไหนเฮ้ย ทุกคนดูนี่ดิ
อะไร
มีกระต่ายตุ๊กตากระต่ายอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
ว้าวตุ๊กตากระต่ายมาอยู่ในปราสาทเก่าอะเนี่ย
เออฉันว่ามันดูแปลกๆนะ
โอ้แป้งกล้าลงปะเนี่ย
อือเดี๋ยวฉันเปิดให้นี่กล้ายังกล้ายัง
รู้ทางลง เออ เอาเลยสว่างโล่งมาก
ด้านล่างตรงนี้
นี่ประตู
มีห้องขังด้วย อุ้ยไม่คิดเลยว่าเราจะได้มาเจอบ้านที่แบบมีประวัติศาสตร์มากมาย
เปิดได้ไหมรู้ได้ว่ะ
เปิดได้
พวกนายอยู่ไหนกัน
โอ้โห อยู่ชั้นล่างสุดเลย
ฉันอยู่ด้านล่าง มีโลงศพเต็มไปหมดเลยพี่กิตน่ากลัวมาก
โอ้โหเมื่อกี้เรามาตั้งกล้อง
ไม่เขตด้วย
มีเสียงน้ำด้วยอะปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กมันดังอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราเห็นวิญญาณวิ่งตามไปที่พวกนายอยู่
เดี๋ยวนะ
ไม่ปิดประตูก่อน
เฮ้ยจริงเหรอปิดประตูปิดประตูเลยปิดประตูเลยอย่าปล่อยให้มันเข้ามาถึงแม้ว่าเราจะมีไม้กางเขนแต่ไม่รู้ว่าผีตัวนี้มันจะกลัวไม้กางเขนหรือเปล่านะคะ
เออ เฮ้ย
พี่กิตมันตามพวกเรามาอยู่ไหมอะ
เออ
แล้วเราหนีผีมาในห้องที่มันมีโลงศพเราจะไม่เป็นไรหรอ
ฉันกำลัง ฟังอยู่
มันอยู่กับพี่
ไม่ตายหรอกเพราะว่ามันไม่ถูกกับผีพวกนี้
มันอยู่กับพี่เพราะพี่กำลังสแกนมันอยู่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โลงศพที่อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นโลงศพของ
มันมาแล้วพี่
เฮ้ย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 เงาขยุขยุยโอ้ย
ใช่มันขยุย
เหมือนเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีเลย
สวัสดีครับ
เปิดประตูให้ฉันพวกแกเป็นใครฮะ ไอ้พวกทาสเปิดประตูให้ฉัน ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
อะไรอะไร
โอ้ย
อ้าว
อะไร
ก
ผีสีแดงผมแดิงผมแดง
ด
อะไร
โธ่เอ้ยฉันกำลังพากอยู่ว่าเปิดประตูให้ฉันแล้วนายก็เปิดประตูเข้ามาฉันก็ตกใจดิปะ
เอารอ
อ๋อ
โธ่
เออดิ
ลืมดูเลยเมื่อกี้อุณหภูมิเท่าไหร่เมื่อกี้เราเดินผีผ่านผีมา
เอ้า ฉันว่าข้างล่างตรงเนี้ยไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งมีใครเอากล้องมาบ้างไหมถ้าไม่มี
ว่าไง ฉันว่านะ
นี่
เสียงอะเราได้ยินแล้วมันเป็น voice in the house อะ
เสียงประมาณไหนอะ jubjang
เออ
ฉันก็ได้ยินเหมือนกันฉันได้ยินเยอะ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 อย่าง
มึงสวดมนต์หรือเปล่า
ก็มัน
เงี้ย
เฮ้ย
ร้องอย่างเงี้ย
เครื่องสแกนได้สแกนแล้วนะ
ได้เลยครับ
ได้เท่าไหร่
1NL120
โอเค
1 N L 120โอเค
เครื่องสแกน 1NL120 เมื่อกี้เนี่ยพี่กิจจับสแกนกับไอตัวนั้นมาเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่เดินผ่านมันแล้วก็ complete ทันทีเลย
โอ้ย
Complete
ตามฉันมาทุกคนไม่ต้องเปิดไฟแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะคอยนำทางพวกนายไปเอง
เออนายคนเดียวเลยนะ
เดี๋ยวฉันเคว้งทิ้งแล้ว
ฉันคนเดียว ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ด้านบนด้วยอ่ะเป็นเสียงกรุบกริบ
อ๋อนึกว่าด้านล่างถ้าเกิดด้านล่างก็พวกเราเองนี่แหละ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่เป็นเสียงด้านบนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยนั่นนายเห็นไหมเงาขยุกขยุยอ่ะ
ยัง
ขอวัดหน่อยขอวัด
ว้าย
ไหน0 0 0 0
โอ้โหโอ้โห ฉันว่าผีตัวนี้เป็นชาโดว์แน่นอนเลยมันค่อยๆคลืบคลานไป
มันหนีเราไปไหนอ่ะ
นี่เราขึ้นไปข้างบนกัน
มันหนีเราอ่ะ
เขา เฮ้ย
แถวนี้ของ
ฉันตกใจเมื่อกี้ลูกตาฉันผลุดออกมา
เอาต้องตัดตัวเอง
เกมมันบั๊ก
เงา
เราจะลองเดินขึ้นไปด้านบน เหมือนผีตัวนี้มันจะกลัวไม้กางเขนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาหลักฐานทุกอย่างได้แล้วแล้วก็ โอ้โห
มันอยู่ใกล้
แปลว่ามันไม่ใช่เงาขยุขยุอย่างเดียวนะ ถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ยมันมีแขนขานะเนี่ย
เหมือนเป็นคนนะ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันกลัวไม้กางเขนนั่นหยุดเดี๋ยวนี้ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
You who hunt this place
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันหายไปแล้วพร้อมกับเสียงเปิดประตู
เพื่อนได้0 องศา
ฉันว่า
โอ้ยข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
ฉันจะฆ่าใครสักคนหนึ่งในนี้ออกไป ถ้าแกยังมีจิตเมตตาอยู่แล้วก็อย่าทำบาปอีกเลย
ฉันมีดาบ
อย่าทำบาปอีกเลยโปรดไปขยุขยุยด้านล่าง
คุณอยู่ด้านละ
เหมือนก้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง แกคือกระดาษชำระสีดำ โอเคมันไปเรียบร้อยแล้ว
เหมือนเขาเป็นวิญญาณที่แบบว่า
จิตวิญญาณกันกระชำระ
มีเงาดำเต็มตัว
ถูกต้อง เราจะต้องหา EMF บ้างนะคะว่าผีตัวนี้เนี่ยมันพอที่จะส่งคลื่นสัญญาณอะไรกับเราได้บ้าง เฮ้ย นู่นๆๆมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นพี่กิต
นั่น
เฮ้ย แกนะแก อย่าให้ไม้กางเขนแกดำนะเดี๋ยวฉันจะ
อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
จัดการพวกแกทุกตัว
อะไรอ่ะ มันปิดมันพัง
เสียงปิดประตู
ประตู เพื่อนเราจะบอกว่าได้อุณหภูมิ0 องศาเวลาอยู่ใกล้มันครับ
โอเค
โอเค
เจ๋งครับ
ไป อุ้ยถือว่าเราหาข้อมูลได้ง่ายมากเลยนะอึ๊บเปิดยังไงเนี่ยเปิดยังไง
นี่อะไรอ่ะ เหมือนอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
โห เฮ้ยมันเขียน
โห
โอ้
เฮ้ย
คิวรีเวนคิวรีเวน
Kill revenge Kill revenge
ฆ่าแล้วล้างแค้น
Kill revenge ฉันจะล้างแค้นทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี
วอลลิ่ง้ครับ
Wall writing
ฉันว่านะผีตัวเนี้ยต้องเป็นผีวิญญาณเมดที่ชั่วร้ายแน่นอนแล้วก็ฆ่าเจ้าของบ้านน่ะเขาโดนทรมานมาเขาก็เลยทรมานเจ้าของบ้านกลับ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเรากลับรถไปเอากล้องได้ไหมเรากล้องเอากี้เราถ่ายรูปหมดแล้ว
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุ๊บแจงดูนี่ดิ
อะไร ไหนอะ
โคมไฟอยู่ดีๆมันก็ หมุนไปหมุนมาดู
อ๋อเมื่อกี้ฉันตดเองแหละลมมันคงแรงไปหน่อยอะ
อุ้ย โคตรแรงเลย
อุ้ย <laughs> จุ๊บแจงหันหลังสิ
อะ
กางเกงในเป็นรูแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
ฉันว่ากางเกงยีนไม่น่ารับได้ตอนนี้ไม้กางเขนฉันใช้ไม่ได้แล้วทุกคนโกย
จุ๊บแจงเจอจุ๊บแจงเจอ
โกยเถอะเพื่อน
ตอนนี้มีของยังไม่เอาพี่ไปก่อนเดี๋ยวตาย
ไปแล้วไปแล้ว
เร็ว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 
เร็วเลยเร็วเลย
Can you come here?
คุณหัวเราะ อ่ะไม่ต้องคำเฮียอย่าเพิ่งทำ
พี่ ช่วยด้วย
พี่กิต ช่วยพวกเราด้วย
อย่าเพิ่งทำ
เอามันเขียนก่อน
เฮ้ยมันร้องเพลง
มันเอาเว้เว้
โอ้โห
แป้งพี่แป้งออกมาก่อนดิ
อยากฆ่าทุกคนในหมด
ทำไมถ่ายรูปไม่ได้
อยากฆ่าทุกคนในหมด
Can you come here?
โอ้
เราต้องทำให้มันอะสลายหายไปให้ได้เลยผีตัวนี้มันร้ายมากไม้กางเขนที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ปลุกเสกมาจากอาจารย์คงเลยนะเนี่ยโหตอนนี้กลายเป็นอาจารย์ถ่าน
<sighs>
ดำมั้เหรอ
ไปแล้วดำปี๋เลย
มาเอาใหม่มาเอาใหม่พี่โอ้ยครบหมดเลยนะเนี่ย
โหเท่ากับว่าเราได้ของทุกอย่างครบหมดแล้วนะ
ครบ เหลือแต่ หาท้าย ผี
EMF level 5 สแกนได้ 1N แล้วก็อุณหภูมิเป็น0มี wall writing มันเขียนว่ามันจะล้างแค้นที่กำแพง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีเสียงร้องเพลงด้วยนะคะทุกคน ฉันว่าผีตัวนี้น่าจะเป็นผี
อืม
Shadow แน่นอน ดูจากรูปทรงของมันแล้วเนี่ย มันไม่ได้กลัวแสงเลย มันเดินผ่านแสงของฉันเลยอะ
โอ้โหนายมีเครื่องวัดอุณหภูมิไหมสีเหลืองๆอ่ะ
อืม
อ๋อเออใช่ๆๆๆเราลองวัดอุณหภูมิเพิ่มอีกทีไหมล่ะเผื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอุณหภูมิติดลบก็ได้นะเพราะผีตัวนี้เนี่ยมันเดินไปเดินมาตลอดเวลาโอเคพี่กิตอะนี่
โอเค
ฉันเอามาให้นายเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังตรวจจับหาเอ๊ย
อุ้ยมันอีทแอดอะไรวะ
เฮ้ย มันเหมือนมันมีเสียงเล่นชิงช้า
ใช่
หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับ
เฮ้ยอยู่หลัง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 
ไหนไหนๆๆ
ไหนวะหลังไหนวะ
หลังหลัง
ๆหลังใคร
หลังแป้งตะเกีย
มันเกาะหลังฉันอยู่หรือเปล่าเฮ้ย
เราได้ ER ด้วยครับผมวัดอุณหภูมิเราได้ ER
เออนะ
แสดงว่า error วัดอุณหภูมิไม่ได้
เอาเหรอ
ไปไปพี่เข้าไปข้างในกัน
โอเค
เฮ้ยพวกนายเข้าข้างในเหรอเราขอเก็บกล้องก่อนเลยเราขอเก็บกล้องก่อน
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตมาตามพี่กิตไป
ไหน
อุ้ย
พี่แป้ง
มันอยู่แถวนี้เลยอยู่แถวนี้เลย
เฮ้ยผมได้ยินเสียงอ่ะ
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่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 
โอเค
เมื่อกี้ไม่
อุ้ยมันร้องเพลงมันร้องเพลงหนักมากตอนเนี้ย
อยู่ตรงบันไดข้างหน้าคุณน่ะอยู่ตรงบันไดข้างหน้าคุณ
เฮ้ยแกจงออกไปเดี๋ยวนี้แกจงออกไปเดี๋ยวนี้
ดิวะ พ่นควันพ่นควันนี่ไหม้ไป
โอ้โฮ
เอ
เลย
พี่กิต
อเจ็บปะดิ
สุดยอด ยังเรายังลบล้างมันไม่ได้เราต้องหาจุดเกิดของมันก่อน
โอเค
หาจุดที่มีดวงวิญญาณเป็นดวงๆนะคะ
ขอเก็บกล้องก่อนครับผมหวง
เมื่อกี้
วิญญาณ
แจงตรวจจับอะไรบางอย่างได้แถวเนี้ยแสดงว่ามีของต้องสาปพี่
เฮ้ย มันร้องอีกแล้วอะ
เนี่ยดูดิดูดิแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เคจุ๊บแจง แถวนี้เลยเหรอ
เออ
ต้องแฟดเหรอหรือว่าไอ้นี่เหรอตะแกรงนี่เหรอ
เออใช่ๆๆๆจุ๊บแจง
นี่ปะเนี่ย
มันอยู่บนโต๊ะกับข้าวมันอยู่บนโต๊ะกับข้าวพี่กิตเราต้องการแฟลชอะ
เออตะแกรงตะแกรง
โอเคโอเคผมกำลังถือแฟลชไปครับ
พี่ไหมเดี๋ยวก่อน
มันตามมาแล้ว
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่พี่ไหมเอามามาเดี๋ยวแจงเอาไปเก็บเอง
เฮ้ยจุ๊บแจงระวังระวังระวัง
อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เออแกจะเอา
ไป
มี
ของของฉันไปไหนไม่นะแกจะเอาของของฉันไปที่ไหนโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้จะตายจะตายจะตาย จุ๊บแจงน้ำจุ๊บแจงน้ำจะตาย
อย่านะอย่าตอนนี้มันห้อยหัวอยู่ทุกคน
ออกไป
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นมันเป็นเงาขยุยๆแต่มันกำลังห้อยหัวมันใช้หัวเดิน
ออกไป มาพี่ไหม
อุ๊ยพี่กิตพี่กิตมากับหนู
ไปไปไป
โอเคโอเคโอเค
วู้ฮู้ไปแล้ว
ไหนแป้ง
เมื่อกี้ฉันเห็นตรงนี้นะอ๋อน่าจะเป็นของที่พี่ไม้เก็บไปแน่นอน
ทางไหนวะ
เดี๋ยวเรามาสืบหาอีกยังมีอีกหลายห้องเขาบอกว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของเศรษฐีอาจจะมีของมี
มานี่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 
เย้
ค่าเอ้ย
เฮ้ยแป้ง
ตรงนี้ตรงนี้แถวนี้แถวนี้ ฉันไม่แน่ใจว่ามันอยู่บนโต๊ะนี้หรือเปล่า
แป้งอย่าใส่กล้องอย่าใส่กล้องโอเคอยู่บนโต๊ะครับ จะบอกมี2จุดอยู่บนโต๊ะ
ใช่ไหม
เรียบร้อย
และก็ตรงพื้นจะมี ดวงดาวทำพิธีอะไรก็ไม่รู้
เอาของเพิ่มก่อน
เฮ้ยจริง
แป้ง
เฮ้ย
ปะเนี่ย
ห้องนี้ห้องผีเกิด
ฉันอยู่ตรงนั้นแหละ
ห้องผีเกิด
จริงเหรออุ้ยโชคดีจริงเลยไม่น่าล่ะก่อนหน้านั้นน่ะมันเดินมาแถวนี้ด้วยพี่กิต
คุณใครเฮ้ยผีมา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  นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย มันจะทำลายแผ่นพิธีของฉัน
ไปเราด้วย
มา
ไม่นะ ดีเลยในเมื่อมีแท่นพิธีแล้วก็มี Ghost Orb แบบนี้ เราจะเอ้ยนี่พี่กิตมันอยู่ตรงกลางเห็นปะ
เออจริงด้วยเห็นไหมจนผีเกิด
มันกำลังชาร์จพลังตัวเองอยู่
พวกผมกำลังไปเสริม
อุ้ยโอ้โห
เอาแฟด
มาเป็นก้อนเลย
ใครอยู่ที่รถเอาแฟดมาด้วยแฟดหมด
นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
เอ้า
ตอนนี้นะ
จานต้อง เอาแฟลชปะเนี่ย
jubjang เอาของไล่ผีมาเอาหนังสือสวดมนต์เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับไล่ผีมาหมดเลย
ฮะ ฉันเอาโฮลี่มา
เฮ้ย พี่เกด
อะไรอะ
พี่เกด พี่เกด ข้างหลัง
คุณถือเลย
โอ้โหโอ้โห
ห้องนี้เหรอห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องที่มีเตียงห้องที่มีเตียง
ห้องนี้ งั้นผมลงเอาแฟดผมลงเอาแฟด
โห jubjang ฉันเห็นนะเมื่อกี้เธอทำอะไร
ฉันกลัว <chuckles>
แล้วเธอทำยังไง
<laughs> ถือว่า
สองอัน
อ่ะพี่อะ
ดับเบิลเหรอ
เอามาฝากเอาไป
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ยมันโดนอะไรอะมันโดนอะไร
นี่โอ้โห่
นี่แน
มันกรี๊ดเลย
มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ในห้องนี้
นี่นี่
มีใครมีที่สวดมนต์ไหมเดี๋ยวฉันจะสวดไล่วิญญาณ โอ้โหวิญญาณรีบแล้วตอนนี้วิญญาณเหี่ยว
เฮ้ยไม่เฮ้ยแป้งมันชำระล้างที่พื้นแล้วอะ
ไหน
ที่พื้นชำระล้างไปแล้ว
โอ้จะตาย
ยัง
โอ้
มันมา
อ่ะ
อ้าว
เอ้ามีคนตายเหรอใครอะ
อ้าวทำไมไม่
ฉันบอกแล้วไม่มีใครลบล้างฉันได้
ไม่ตาย
มันแขนฉัน
ไม่นะ
เอา ไปอีกพี่
You who hunt this race in the name of the Lord, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth.
มันกำลังเหนื่อยมันกำลังเหนื่อย
Let your body return to the dust. So be the will of God. เฮ้ยมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับบทสวดเลย
เฮ้ยไม่มันเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยเหรอ
Who you hundred pet in the name of the Lord, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Let your body return to the dust.
เฮ้ย
So be
แม่โดนแม่จะเขียนทำ
จุ๊บแจง กางเขนดำไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
พี่กิตหนูเหลืออันนี้แค่เดียว
พี่หมดตัวแล้วแป้ง
สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
You who hunt this place in the name of the Lord, I command you to go back where you came from.
มัน อยู่ข้างบน
Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God. You who hunt this place in the name of the Lord, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God. Who you hunt this place in the name of the Lord, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God. เฮ้ยเฮ้ยมันหายอ้ามันหายอ่ะ
มันไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะ วิ่งวิ่งไปที่โต๊ะไปที่โต๊ะโต๊ะมีไม้กางเขนอยู่พี่
โอเคผมถืออยู่ผมถืออยู่ผมถืออยู่
อู้ พี่แป้งเอาไม้กางเขนก่อน
อุ้ย ปืนยังใช้ได้อยู่ไหมพี่ไม้
น่าจะยังได้อยู่ ลองกดคลิกขวาดู
ผมก็เอาของ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแตก
แตกแล้ว
แป้ง
มันตายแล้วมัน
ได้แล้ว
โอ้ โอ
โอ้ยฉันน่ารู้งี้ใช้ปืนยิงตั้งแต่แรกแล้ว
้
นี่
ดู
ยังเหนื่อยอ่ะ
คือพลังปืนที่เหลืออยู่
โอ้
สรุปคือเรายิงก็จบแล้วเนี่ย
ย ใช่ แล้วดูดิ นี่เราเอาของศักดิ์สิทธิ์มาทุกอย่างเนี่ยเราใช้ของทุกอย่างหมดแต่แพ้ปืน
คือ จะบอกว่าห้องนี่แฉะมากเลยตอนนี้
เหมือน
เต็มไปด้วยพื้นน้ำ
พี่กิต
ฮะ
เอามาให้หมด
พี่มานี่ดิ
อยู่ไหนแป้งอยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้ที่มันเป็นเขียนอะ
อ่า
Kill Revenge อะ
คุณเอา jubjang มาอย่างเงี้ยเหรอขาชี้อย่างเงี้ยนะ
ใช่นี่ไง นี่ไงเรามา
<laughs> ผมว่าฟื้นมาหัวปูด
พี่กิตถือดิถืออุ้มจุ๊บแจงไป
ไหนขอดูหน่อย
อุ้มเหรอ
เออ
อืม เฮ้ย
ถือขาถือขาถือขา
เอ้ยทุบ
เฮ้ยจุ๊บแจงเหมือนมีชีวิตอะจุ๊บแจงเหมือนมีชีวิต
ไหน
ตื้อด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 ื้อ
ดื้อ ผมว่าหัวแหกหมดแล้วน่ะ ลอยลอยลอย
จุ๊บแจงเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง
<laughs>
ไปเร็ว
เอาใจหนูไปด้วย
พวกผีเนี่ยช่วยเอาของกลับบ้านด้วย โอเคนี่ก็ถือว่าเคลียร์ของทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเราเอาอุปกรณ์เอ้ยทำไมมือพี่ไม้เป็นลูฟี่แบบเนี้ย
ใช่มันยืด
พี่บอก
แขนเสื้อยืด
โอ้ ช่วยด้วย
ไหนดูสิ
โอ้ มันไม่ใช่แขนเสื้อแล้วมือนายนั่นแหละ <chuckles> เออแขนเสื้อจริงๆไปเหน็บกับอะไรอ่ะอ๋อเหน็บกับขาเก้าอี้โอ้โหพระเจ้า
หรอ แขนเสื้อสิ
ถือว่าเราก็ปราบผีกันมานานนมมากๆนะคะ
ครับ
บวกกับได้ศพเพื่อนกลับมาด้วยเดี๋ยวต้องเอาศพจุ๊บแจงกับพี่ไม้เนี่ยแช่ช่องฟรีซไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลับมาในวิญญาณในร่างกายหยาบเขาไม่ได้เนาะ
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอง
เอากลับกลับได้แล้ว
<chuckles> ตอนนี้กลับยัง
เนี่ยอยู่ในส้วมอยู่ในส้วม
ยังอ่ะจะรออยู่เนี่ย
<laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราพร้อมที่จะกลับไปดูกันแล้วว่าผีที่เราเจอนะคะมันจะเป็นผี
ดีกัน อุ้ย
demon จริงหรือเปล่าเอ้ยมันจะเป็นผี shadow จริงหรือเปล่านะบวกกับหลักฐานที่หามาทุกอย่างนี้จะถูกต้องไหมเดี๋ยวไปลุ้นดูกันที่สถานีผีดุ
ครับ
ว้าว
วู้ฮู้ เย้